สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันที่สองของสัปดาห์แล้วเนาะ เริ่มชินกับการทำงานแล้วใช่ไหมคะ ใครไม่ชินก็คงต้องเริ่มชินแล้วเนาะ เหลืออีก สี่ วันเองนะคะ เดี๋ยวก็จะได้หยุดกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะเวลาผ่านไปเร็วมากๆนะคะ ฤดูกาลก็จะผ่านไปอีกฤดูหนึ่งแล้วนะ จะผ่านจาก จะเปลี่ยนจากฤดูฝนไปเป็นหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้ฤดูเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ อากาศเปลี่ยนฤดูเปลี่ยนนะคะ มาเรามาอัปเดตความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าวันนี้เขาจะรู้สึกอะไรยังไงบ้าง ตื่นหรือยัง สับสนงงงวยไหมนะคะ วันนี้ เอามาละอะ อ๋อ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาถามว่าคุณคิดถึงเขาไหม คุณก็รู้ดีอยู่แล้ว อ่า อันนี้พูดโต้ตอบกันเหรอคะ คุณเคยมองเห็นเขาในด้านดีบ้างไหมนะคะ อืม เขากังวลนะ เรื่องของคุณกับเขามากมายเลยนะ อยากให้มีความมั่นคงนะคะ อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงเนาะ เขาฝันถึงคุณมากมายเลยนะคะ ฝันบ่อยมากจนบางครั้งบางทีรู้สึกว่ามันจะบ่อยเกินไปนะคะ เขาเป็นคนที่ขี้หึงมากเลยนะ อืม รอหน่อยได้ไหม เขาเป็นฮีโร่ของคุณนะ โอ้ รักเขาสินะ อืม รักเขาสิ อันนี้ล่ะ ไม่มีใครที่จะมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย และเขารู้สึกได้นะคะ ว่ามันเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดนะ ดึงเขาเข้าไปหาคุณน่ะ โอ้ เขารู้นะว่าคุณน่ะเป็นคน เป็นคนเดียวของเขา เออ เป็นหนึ่งเดียวของเขา แล้วนั่นแหละมันก็ทำให้เขากลัว ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะคะ เขายังสับสนนะ เขายังสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะ เขารู้สึกว่า เขาไม่คู่ควรกับคุณน่ะ อืม เขาอยากจะอยู่ข้างๆคุณนะ แต่เขาก็กลัว เขาเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยเนาะ อืม เขาขอโทษนะที่ทำให้คุณน่ะหมดความเชื่อใจเขานะคะ คุณเป็นคนดีที่หนึ่งเลยนะ ที่เขาไม่เคย ไม่เคยมีใครทำเพื่อเขาแบบนี้ ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นกับเขาแบบนี้ เขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าการที่ได้อยู่ห่างจากคุณเนี่ย มันทำให้เขาเห็นอะไรชัดมากขึ้นนะคะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณไม่เคยแคร์เขาเลยนะ โอ้ ถึงแม้จะอยู่ไกลกัน ถึงเขาจะอยู่ห่างจากคุณนะ แต่เขาก็รู้สึกถึงคุณได้เสมอนะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยยังต้องมีอะไรที่จะต้องมาพูดคุยมาเคลียร์ใจมาเปิดใจคุยกันนะคะ หาทางออกร่วมกันอยู่นะ อืม เขา เขาไม่อยากจะให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเลยนะคะ ความรักของคุณนะ ไม่มีใครมาแทนที่อีกแล้วนะคะ ไม่มีใครเหมือนคุณอีกแล้ว โน่ ทั้งคุณทั้งเขาก็เจ็บกันทั้งคู่นะคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ เป็นคนดี คนดีเกินไปสำหรับเขาอ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าดูเขาไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเลยอ่ะนะคะ อันนี้ล่ะ เขาเคยคิดนะว่า มันเป็นแค่ความหลง มันเป็นแค่ความใคร่นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือความรักนะคะ ความสวยของคุณนะมันมีเสน่ห์มากมายเลยนะคะ จะทำให้เขาลืมกระพริบตาไปเลยนะคะ ตะลึงงึงงันไปเลยนะคะ เขารู้นะว่าคุณเข้มแข็ง แต่ถึงยังไงเขาก็ยังอยากที่จะปกป้องคุณอยู่ดีนะคะ อยากจะดูแลคุณอยู่ดีนะคะ I love you อันนี้ไม่แปลละ โอ้ เขาไม่อยากรอแล้วเขาอยากเจอคุณมากมายนะคะ เขาบอกว่าขอบคุณมากนะที่ทำให้เขาได้รู้จักคำว่ารักแท้ โอ้ย <coughs> เขารักนะคะ เขารักที่เขาได้เป็นตัวของเขาเองเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะ คุณเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยใจเย็นลงได้นะ เขาทำงานหนักนะ ก็เพราะว่าอนาคตของคุณกับเขานะคะ เขาบอกว่าขอบคุณนะคะที่สอนให้เขาอะได้รู้จักยินดีนะคะ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในชีวิตนะ เสียงของคุณนะคะ เหมือนเครื่องบำบัดเขาเลยนะ เขาฟังเสียงคุณได้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ อืม อันนี้ล่ะ คุณคือคนเดียวในใจ เคยรักกันบ้างไหม อารมณ์น้อยใจมาอยู่แล้ว ไม่อยากทะเลาะ ใจเย็นๆนะ อย่าโกรธกันเลย อุ๊ย แต่งงานกันนะ อืม ก็กล้าหน่อยเนาะ ก็กล้าหน่อย อยากเป็นคนที่เธอรัก จริงจังมากนะ อืม เลือกได้ไหม โอ้ย คุณมีตัวเลือกด้วยเหรอ นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อความความรู้สึกของเขาที่ส่งถึงคุณวันนี้เนาะ ก็อยากให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจข้อความที่ถูกใจนะคะ ถ้าข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเคก็อย่าเก็บไปซีเรียสเนาะ เรามาเล่นสนุกๆกันนะคะ อย่าลืมนะถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ